สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่ผูกลัคนาและเป็นราศีพิจิก ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท tarotbyluktan เลยค่ะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ The Hangman นะคะ The Hierophant Five of Pentacles นะคะ Eight of Cups Queen of Pentacles Justice นะคะ The World Nine of Wands Five of Wands และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Six of Wands ค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่คุณนะคะได้กลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทางที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับความยุติธรรมนะคะ ผู้ใหญ่นะคะให้ความสนับสนุนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ แต่ก็ยังมีช่วงเวลาแห่งการอดทน แล้วก็ต้องระวังเรื่องของอ่าการทำงานเป็นทีมด้วยค่ะในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าทีมไม่ค่อยเป็นทีมสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกับทีมงาน หรือถ้าใครทำงานคนเดียวทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของกิจการก็จะมีความทะเลาะกับตัวเองค่ะว่าเอ๊ะจะไปในทิศทางไหนนะคะ ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน หรือเราเองอาจจะมีไอเดียความคิดที่ขัดแย้งกันกับตัวเองอยู่นะคะ Nine of Wands แล้วก็ The World ขึ้นมานะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ งานเนี่ยมันเหมือนขับเคลื่อนไปได้ในทิศทางที่ดีและมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ Hangman ที่ขึ้นมานะคะ ลูกตามองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ งานเนี่ยจะไปในทิศทางไหน คุณจะเอาประสบการณ์ของคุณ เอาความคิดของคุณนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการกลับมาคิดนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนจะลุกขึ้นไปทำอะไรยังไงต่อดีนะคะ Justice ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าก่อนหน้านี้มีความทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีปัญหามาก่อนนะคะ ความจริงจะเปิดเผย จะทำให้คุณนะคะ ตัดสินใจอะไรต่างๆ ไปในทางที่ดีได้นะคะ แต่เชื่อว่าความขัดแย้งค่ะ จะทำให้คุณได้รับความยุติธรรม และมันมีโอกาสที่คุณนะคะ ได้เดินทางต่อเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี แต่คิดว่าคนเราความคิดเห็นไม่ตรงกันได้เนาะในเรื่องของการงานหรือว่าทุกคนนะคะ มันมันมีความแตกต่างในตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิด ตันเห็นว่ามันคุณได้รับความยุติธรรมผลักดันให้คุณนะคะ ก้าวเดินต่อไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ย เดือนนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสในการเดินทางนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะหางานใหม่นะคะ Eight of Cups เนี่ยคุณจะมีโอกาสได้งานได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นงานที่คุณได้ทำตาม passion ของคุณ Five of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้ค่ะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำไปค่ะ ผลลัพธ์มันอาจจะยังออกมาไม่ปังเท่าที่ควร หรือถ้าคุณแบบว่ามีปัญหาคุณเองอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจค่ะ การที่ทีมไม่คิดไม่ให้ไม่เป็นทีมหรือว่าทำอะไรเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของคุณทำให้คุณแบบคิดหนักคิดมาก แต่ตั้งอยากให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมาค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีคุณค่า ผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะ ถ้าแบบไม่ว่าคุณจะว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่เห็นว่าการทำงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ แต่มันทำให้คุณอ่ะไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เชื่อว่า คุณจะเห็นศักยภาพในตัวเอง ไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไงคุณก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งที่มันมากระทบคุณนะคะ มันทำให้คุณเปลี่ยนแปลง แล้วก็สิ่งที่ดีมากคือคุณนะคะ ได้พัฒนาตัวเองไปอีกระดับ มันความน้อยใจความรู้สึกแบบเออเหมือนกับเราทำมาตั้งเยอะผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันเหมือนเป็น step ให้คุณก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วก็จะสติขึ้นมาค่ะ ถ้าคุณรอคอยการทำงานนะคะ การหางานใหม่เดือนนี้มีโอกาสได้งานนะ แล้วก็ได้มีโอกาสเซ็นสัญญา มันอาจจะเป็นอะไรที่ออกไปเพื่อเติม passion ที่ดีของตัวเองค่ะ Eight of Cups เนี่ยมันเป็นการออกจาก comfort zone เดิมๆ บางคนอาจจะคิดถึงการเปลี่ยนแปลงไปในสายงาน หรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เดือนนี้มีโอกาสค่อนข้างมาก แล้วก็ Six of Wands เป็นใบสุดท้ายค่ะ มีโอกาสในการประสบความสำเร็จ ฉะนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเหมือนผลักดันเราอะค่ะ ไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกถึงการแบบน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนรู้สึกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างทุ่มเท คุณคนราศีพิจิกอะค่ะ จะเป็นคนที่ทำอะไรทำสุด ทำอะไรทำแบบเต็มที่ แต่ว่าการที่เราให้ใจคนอื่นไปค่ะ มันไม่ได้แปลว่าเราจะได้ทุกอย่างกลับมา สิ่งที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้และรู้จักปล่อยวาง ปล่อยให้มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะคิดขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้จะเหมือนกับ balance กับตัวเองได้ กลับมาคิด วิเคราะห์แยกแยะตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้อง และตันเชื่อว่ามันจะทำให้คุณนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอนะคะ Six of Wands ขึ้นมาเป็นใบสรุปเนี่ยงานเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ชื่อของคุณจะเป็นที่ประจักษ์นะคะ อะไรที่เคยมีประเด็นปัญหาค่ะ เดือนนี้ก็จะผ่านพ้นไปนะคะ แต่มันจะเป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่คุณกลับเก็บมาคิดเนาะ ถ้ามองในมุมที่ดีอะค่ะ มันเหมือนกับเราอะเอาเหมือนปัญหากลับมาทำให้เราเป็นแรงผลักดันในทิศทางที่ดีนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ อย่าเก็บมันไว้ในใจ พยายาม release มันออก มีเวลาไปเที่ยวบ้าง หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ การที่ได้งานใหม่ หรือว่าการที่ได้เลื่อนตำแหน่งอะค่ะ อย่าไปคิดว่ามันมาจากสิ่งที่แบบร้ายมาก่อน หรือว่าเป็นอะไรที่แบบ คนอื่นไม่มั่นใจในตัวเรา สิ่งสำคัญนะคะ คือเราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะได้โปรโมทภายในหรือว่าไปเติบโตในแบบสายงานที่ข้างนอกเนาะ แต่ตาลเชื่อว่ามันมาจากศักยภาพของคุณ ใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคนที่ทำงานในเรื่องของแบบฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นงานเรื่องของเป็นผู้ประกอบการที่ทำแบบธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ตาลเชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณปรับเปลี่ยนองค์กรของคุณเหมือนกัน คุณเอาข้อขัดแย้งหรือว่าถ้าทีมที่ก่อนหน้านี้ลูกน้องคุณไม่เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ทำให้คุณนะคะออกนอกกรอบเดิมๆ และสุดท้ายผลงานของคุณจะออกมาดีนะคะ Five of Pentacles อะค่ะ บางทีก่อนที่คุณจะได้ความสำเร็จเงี้ยขึ้นมาเนี่ย บางทีคุณเองค่ะจะรู้สึกน้อยใจ หรือว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีช่วงบางช่วงที่มันขาดทุนไปบ้าง บางคนนะคะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ ลองหาสินค้าที่เป็นต่างประเทศหรือหา reference ที่เป็นต่างประเทศนะคะ ก็จะทำให้คุณน่ะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นภาวะที่ทะเลาะกับตัวเอง มีภาวะที่ต้องอดทนหรือทำงานไปก่อนหน้านี้ทำเยอะแต่ได้เงินน้อยหรือได้ค่าจ้างที่น้อยกว่าควรที่จะเป็นนะคะ แต่ว่าฉันเชื่อว่าเดือนนี้มันเหมือนทำให้คุณทุกอย่างค่ะ มันผลักดันคุณไปในทางที่ดี ทำให้คุณคิดได้ ทำให้คุณออกนอกกรอบเดิมๆ และคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ในในช่วงของเดือนนี้จะเป็นไปในทางที่ดี จะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาที่ดีได้ หรือว่าถ้าใครทำธุรกิจนะคะ ของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสจัดตั้งบริษัทได้ หรือว่าได้รับความยุติธรรมต่างๆ ได้ผลงานที่ดีในที่สุดนะคะฉันเชื่อว่าเนี้ยค่ะ งานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่มันมาจากการปรับมุมมองทัศนคติความคิดของคุณนะคะ มันเหมือนกับเอาเรื่องร้ายให้พลิกกลายเป็นดี ซึ่งตามมองว่ามันเป็นจุดที่ดีสำหรับคุณเนาะ เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอเนาะ มันมันเหมือนทำให้เราค่ะก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อยากให้มองที่ผ่านมาเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากมันนะคะ ในมุมของการเงินเนี่ย เดือนนี้ตามมองว่าเงินเข้ามาดีนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ คุณเองอาจจะมีความกลัวอยู่ข้างใน คือจะใช้เงินอะไรก็ยังมีความแบบไม่มั่นใจนะคะ อาจจะมีการตีกันว่าลงทุนตรงไหนดีกลัว ตันเห็นความกลัวว่าแบบกลัวว่าจะขาดทุนอนาคตจะเป็นยังไงเรายังไม่มั่นใจนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ Queen of Pentacles คือเหมือนกับมีเงินก้อนเข้ามานะคะเราอาจจะต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะ The Hierophant ขึ้นมาอาจจะใช้เงินไปกับเรื่องของ อ่า การเรียนการศึกษานะคะ การท่องเที่ยวการเดินทางก็เป็นไปได้ แต่เห็นการกลัวว่าแบบอนาคตมันจะไม่เป็นเหมือนเดิม สิ่งสำคัญนะคะ คือเราต้องปรับทัศนคติความคิดของเราเนาะ แต่คิดว่าเงินนะคะ มันต้องแบ่งส่วน ฉะนั้นพยายามแบ่งส่วนบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะ อนาคตเนี่ย Five Pentacles อาจจะมีภาวะที่เงินอาจจะไหลเข้าไม่เท่าเดิม แต่วันนี้ค่ะ ถ้าเรามีเงินเข้าเข้ามาอยู่ตอนนี้ ถ้าเรารู้จักบริหารจัดการนะคะ เงินมันก็อาจจะสามารถที่จะดูแล ตรงนี้ไปได้นะคะ justice ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการปรับสมดุลในเรื่องของการเงินได้นะคะ ถ้าวันนี้เงินที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนแบบเราใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวเดินทางเยอะเกินไปอะไรเงี้ย พยายามปรับสมดุลให้ดีค่ะ ก็รู้จักการบริหารจัดการเงินสุดท้ายอ่ะเงินมันก็จะประสบความสำเร็จนำพาชีวิตเราไปในทางที่ดีได้ แต่คิดว่าการไปท่องเที่ยวเดินทางหรือว่าการใช้เงินไปกับการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลนะ แต่อย่าให้มันแบบมากเกินไป ฉะนั้นนะคะวันนี้ไม่ใช่แบบใช้เงินของเงินล่วงหน้าไปแล้วทำให้มีปัญหาในอนาคต วันนี้ต้องกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ ถ้ารู้รู้ว่าเออเราจะต้องใช้เงินในอนาคตค่อนข้างเยอะเนี่ย หรือว่าแบบอนาคตอาจจะไม่พอเราลองดูวิธีการนะคะว่าจะหารายได้เสริมจากตรงไหนได้นะคะ ตอนรู้สึกว่าเงินเดือนนี้เข้ามาเยอะแต่ว่าโอกาสในปลายในช่วงปลายเดือนเนี่ยอาจจะมีเหมือนมีช็อตได้ ฉะนั้นนะคะ พยายามบริหารจัดการไว้ก่อน เราดูดวงล่วงหน้าเนาะ ถ้าเรารู้ว่าอนาคตมันเงินอาจจะไม่ไหลเท่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บริหารจัดการตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ถัดไปค่ะในส่วนของความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้เนี่ยมีคนราศีตุลธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนราศีมีนเข้ามาหาคุณได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปคคุณนัก หรือคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเป็นคนทางไกลได้นะคะ ไกลเนี่ยอาจจะเป็นแบบคนละทิศคนละทางกันมาแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอย่างเราเป็นคนเหนือแฟนคนใต้อะไรเงี้ยค่ะมาเจอกันที่กรุงเทพอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นต่างประเทศเสมอไปนะคะ มีโอกาสจะได้แฟนที่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ให้คำสอนที่ดีกับคุณนะคะ เข้ามาได้ค่ะ เป็นคนที่มาแบบจริงจังซีเรียส แต่ว่าแฮงแมนขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณเองค่ะที่ยังไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่ายังไม่มั่นใจว่าจะจะก้าวไปแบบคบกับเขาดีไหม แต่ energy โดยรวมมาค่ะ ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี แต่สุดท้ายค่ะเราจะเลือกมีแฟนหรือไม่มีแฟนเนี่ยชาวราศีพิจิกอ่ะก็ต้องทะเลาะกับตัวเองก่อนว่าแบบคนแบบไหนที่เราอยากเอามาเข้ามาในชีวิต ซึ่งตามมองว่าดีนะ บางครั้งรักมันมันก็ต้องใช้เวลาบ้าง คือถ้าแบบเดี๋ยวนี้หลายๆคนแบบคุยกันเร็วอ่าคบกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตารู้สึกว่าชาวราศีพิจิกจะเหมือนเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็กลัวที่แบบว่าคือคือแบบรักใครไปแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเหมือนแบบถอนตัวยากอะไรประมาณนี้ค่ะ กลัวความแบบความรักอยู่พอสมควร แต่ว่าอยากให้เห็นว่าคนที่เข้ามาค่ะ มีโอกาสที่ดีในที่สุดนะคะ ถ้าแบบเราอะลองลุกขึ้นไปทำความรู้จักกับเขาอะค่ะ อย่าเพิ่งรีบเร่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ใช้เวลานิดนึง สุดท้ายอะความสัมพันธ์อะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีได้นะคะ Six of Wands เนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่ามันมาช้ามาชัวร์นะคะ ฉะนั้นอะมันเหมือนกับวันนี้เราอาจจะไม่มั่นใจว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า แต่อยากให้แบบลองเปิดใจลองแบบเหมือนกับเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็แบบมีสเปคอะค่ะว่าแบบแบบไหนที่เราแบบอยากคบกันต่อยาวๆอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นที่แบบเป็นแฟนได้เหมือนกันนะสำหรับชาวราศีพิจิก ถัดไปนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งค่ะ เดือนนี้ค่ะจะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับการจูนเข้าหากันนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ พยายามแบบหาโอกาสในการปรับความเข้าใจนะคะฟ้าเพนทัเคิลขึ้นมาอาจจะมีภาวะที่น้อยอกน้อยใจบ้าง หรือว่าไม่มั่นใจในตัวเอง บางครั้งอะค่ะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เขานะ ปัญหาอยู่ที่เราก็มีนะ เพราะเราอะค่ะคิดเยอะคิดมากนะสำหรับคนราศีพิจิก ในช่วงเดือนนี้เนี่ยแต่มองว่ามันจะมีโอกาสในการกลับมาพูดคุยด้วยหลักการและเหตุผล มีเวลาไปเที่ยวกันบ้าง ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้นะคะ Hierophant แล้วก็จะขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะคิดถึงเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยคนที่แบบมีคู่อยู่แล้วเนี่ยอาจจะคิดถึงว่าเออในอนาคตเราจะไปแต่งงานกับคนนี้หรือเปล่ายังมีความแบบลังเลสงสัย แต่ตาเห็นพิธีการตาเห็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่ดี ฉะนั้นคนที่คบกันมานานเนี่ยมีโอกาสที่ต้องการที่จะแบบเหมือนเปลี่ยน status ไปเป็นคนในแบบครอบครัวกันมากขึ้นนะคะ อาจจะคิดถึงการแต่งงานกันอยู่ หรือว่าบางคนเนี่ยที่แบบแต่งงานแล้วก็กำลังคิดถึงเรื่องของการมีลูกมีบุตรนะคะอาจอยากให้ไปเที่ยวกันเพื่อปรับหรือว่าแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะว่าจะไปในทิศทางไหน บางคนเนี่ยไม่มั่นใจว่าแบบเออเรามีความพร้อมพอหรือยัง แต่ตันเชื่อว่าคนราศีพิจิกเนี่ยมีความพร้อมนะ ถ้าใครแบบว่าใครที่แบบว่าเป็นคุณแม่จะแบบพร้อมไหมแต่รู้สึกว่าเป็นคุณแม่ที่แบบมีความพร้อมให้กับตัวเองแล้วอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับเราเนี่ยแหละว่าเราจะเลื่อนขึ้นไปแบบ พัฒนาตัวเองหรือเปล่า หรือว่าแบบพร้อมที่จะเป็นแม่คนหรือยัง เพราะตารู้สึกว่าถ้ารอรอคอยแบบการมีลูกมีบุตรอยู่เดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเผื่อแบบไม่มั่นใจในเรื่องของการแต่งงานอันเนี้ยก็ต้องกลับมาคิดกับตัวเองให้เยอะๆ แต่เรารู้สึกว่าโอกาสในการแต่งงานก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวเราอะค่ะที่ลังเลอยู่เท่านั้นเองถัดไปนะคะในส่วนของสุขภาพนะ เดือนนี้อยากให้ระวังอาการปวดหัวไมเกรนนะคะ เรื่องของการกินกันอยู่เนาะของเราเนาะพยายามแบบเหมือนกินอาหารไม่ตรงเวลาโรคกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ ปรับ balance ของร่างกาย อย่านั่งที่เดิมนานๆนะคะ มันเหมือนกับความเครียดความวิตกกังวลจะค่อนข้างสูง มันทำให้แบบปวดหัวไมเกรน หรือว่าแบบมีภาวะออฟฟิศซินโดรมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ ถัดไปนะคะในส่วนของการทำบุญเดือนนี้ค่ะอยากให้ทำบุญให้กับเรื่องอาหารทำบุญให้กับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับเราได้นะคะทำบุญให้กับเรื่องของศาสนสถานต่างๆนะคะ ก็เป็นการเสริมบุญที่ดีให้สำหรับชาวราศีพิจิกเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรนะคะ มันได้หมดค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้คุณรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย